สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยได้ตำบักแตงแซ่บๆพาพี่น้องมากินของแซ่บๆคือเก่าพี่น้องกินกับอันนี้เด้อจ้าเด้ออาหารบ้านเฮาอันหอยนาลวกพี่น้องกินกับหอยนาหอยนาลวกสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่ใหญ่จอยก็เลยซื้อตำบักแตงมาว่าสิเอาหอยนานี่จ้ำกับน้ำตำบักแตงคือสิแซ่บเนาะพี่น้องแล้วก็ได้นี่ล่ะค่ะถั่วพูผักกาดจองแล้วก็บักเขือกะหล่ำพี่น้องแล้วก็มีขนมจีนพี่น้องขนมจีนขาดบ่ได้เด้อจ้าเด้อกินแก้เผ็ดไปนำเนาะพี่น้องมาจากแซ่บๆนำกันพี่น้องซิมเบิ่งก่อนซิมน้ำเบิ่งก่อนน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องนั่นน่ะอุ้ยซื้อมาเด้อจ้าซื้อมาจากร้านแม่น้องจูนเด้อจ้าเด้อจักเพิ่นซื้อร้านหยังล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีลูกชื่อจูนแม่ยายจอยก็เลยเอิ้นแม่น้องจูนอยู่อั่นตรงตลาดวงเวียนหนึ่งเนาะพี่น้องข้างๆเซเว่นพี่น้องแซ่บๆจ้าอืมตำแตงนี่ต้องยกให้น้องเขาเลยพี่น้องเขาตำแตงแซ่บนัวปลาแดกนัวนัวอืมอาวุธพี่น้องอาวุธเตรียมที่จะแงะแงะบักหอยนะหอยตัวอวบๆใหญ่ๆใหญ่แน่หน่อยแน่ปนกันพี่น้องอืมเอาจำน้ำตำบักแตงเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องจำแจ่วเฮาอาศัยน้ำตำบักแตงเป็นแจ่วแทนพี่น้องอืมโดนๆกินเทื่อนึงพี่น้องนะ โอ้ย มาแม่จอย รวยรวย เพิ่นหวงที่หวงหม่องเพิ่นพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันพี่น้อง แม่จอยซื้อมา เขาเจ้าขายถุงละหนึ่งร้อยบาท หอยนาเนี่ย ได้หลายเติบได้พี่น้อง ชุดละหนึ่งร้อยนะพี่น้อง แม่จอยกับข้าแต่แสบ บักหอย ลืมกินขนมจีน ใส่เป็นเสร็จเลยพี่น้อง อืม เผ็ดค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ด หอย จำน้ำตำบักแตง รถก็หลายหลายพี่น้อง เสียงรถแล่นไปแล่นมาหลายหลาย กินบักหอยแก่เผ็ดไปน้ำพี่น้อง พูดนะพี่น้อง เผ็ดปากบาน รวย ไม่เอานะ ยื่นเฝ้าแต่ประตูพี่น้อง ซองแนมหาแต่อั่นเพิ่นย้านหมาทางอื่นมา เห็นหมาทางอื่นมาก็เห่าโลด อยู่ไกลๆก็เห่าพี่น้องสะใจคักพี่น้องบักหอยยำกึดๆเลยพี่น้องนะจำน้ำตำบักแตงอืมใส่ไปเลยขนมจีนตักขึ้นบ่ได้พี่น้องอืมติดมือจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้แม่ยายจอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดกินมุมม่ามกินบ่สุภาพแม่ยายจอยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเสียงรถก็ดังดังพี่น้องขอโทษได้หลายจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่ยายจอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า